สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับข่าวคราวของหนุ่มวัย19 ปีโพสต์แชร์เรื่องราวหลังไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 กลับมาได้อาทิตย์2อาทิตย์ปรากฏว่า แพ้วัคซีนครับ ดีไม่ตาย แต่ เขาว่าอย่างนี้ครับ ได้กลับมาล้านหนึ่งแทนจะล้านยังไงมาฟังดู จากข่าวแล้วคือนายบดินทร์เนี่ยเป็นหนุ่มอายุ19 ปีก็เล่าว่า เป็นปกติเป็นคนแข็งแรงไม่เคยมีประวัติแพ้ยา ก่อนที่เขาผมจะร่วงได้ไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกเมื่อช่วงวันที่25 มิถุนายนที่ผ่านมาและเข็มที่2วันที่16 กรกฎาคมจากนั้นประมาณ 1-2 อาทิตย์เขารู้สึกว่าผมร่วงที่หมอนและร่วงเยอะขึ้นร่วงเป็นหย่อมๆทั้งหัวเขาจึงตัดสินใจตัดผม skinhead ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขามีผมเต็มหัวแบบวัยรุ่นปกติ ทางนายบดินทร์ก็บอกว่ายืนยันนะครับไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อนเป็นคนร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขณะนี้ได้ไปรักษากับหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งจังหวัดภูเก็ตเมื่อพูดถึงอาการข้างเคียงผลของการฉีดวัคซีนโควิด ทำให้เขามั่นใจว่าผมร่วงผิดปกติเกิดจากอาการข้างเคียงของวัคซีนซิโนแวคแน่นอน แล้วทางด้านนะครับแพทย์หญิงนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการด้าน พัฒนางานวิจัยสถาบันโรคผิวหนังให้ข้อมูลว่าอาการผมร่วงสามารถเกิดขึ้นได้หลังฉีดวัคซีนเพราะร่างกายเกิดภาวะเจ็บป่วยแต่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดเป็นเพียงการกระตุ้นทำให้เกิดเท่านั้นและโรคผมร่วงเป็นหย่อม เป็นคนละกรณีกับโรคพุ่มพวงหรือโรค SLE มีความสัมพันธ์กันแต่ไม่ใช่โรคเดียวกัน ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่แพ้ เพราะตอนนี้ก็บอกไม่ได้แหละครับว่าใครแพ้หรือไม่แพ้บ้างนะครับเพราะว่ารัฐบาลเขารณรงค์ให้ฉีดวัคซีนอยู่ นะครับอันนี้ก็ต้องดูข่าวกันต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวบ่าวป้อมจะเอามาแจ้งให้ฟังพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ